สวัสดีครับ วันนี้ช่อง YouTube ครูเปิ้ลสอนเลขนะครับพามาสีเข่าอยู่ตรงหน้านะครับ ผมสีเข่าครับมาเบิ่งว่ามีแผนกใดนะครับมาเบิ่งได้ครับว่ามีแผนกใดครับผมแผนกแน่ครับแผนกโยนครับแผนกโยนโยนเข้าไปครับแล้วก็ยัดเข้าที่เครื่องปั่นนะครับ เครื่องปั่นข้าวข้าวก็จะออกมาครับตอนนี้ก็มีฝุ่นเยอะแยะมากมายครับ ออกมากับมีแผนกหุ้มสอบครับแผนกหุ้มสอบ รางนะครับผม นี่ครับนี่คือบรรยากาศการสีข้าวที่ทุ่งนาครับ อ่า เที่ยงก็จะออกพุ่น เข่ากับสีข้าวนะครับ เต็มสอบนะครับเต็มสอบเลย ครับบรรยากาศที่ทุ่งนานะครับ รอบๆทุ่งนา ครับผมสีเขาคนหลายครับคนหลาย ครับผมนี่คือทุ่งนาครับเนื้อที่ทุ่งนานี้ก็ประมาณสิบไร่นะครับ ผมนี่ก็ นี่ เอากะ สีเขานั่นเด้อสีเขาซอยกันมือนี้มือมือนี้เป็นมือสันวันดีสีดีหรอละมือนี้ ครับผม ครับครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสีเขาครับผมเรามาเบิ่งกันว่าเป็นจังใดครับ ก็ มาดูกันเลยนะครับ ไปเลย คนหลายครับมือนี้คนหลายมาสีเขาไปเฮ็ดเวียกสักครู่ครับ ครับผม วันนี้แผนกโยน โยนครับโยน แผนกยัด ยัดเข้ายัดเข้าครับ โยนก็โยน โยน ก็ยัด มีฝั่งนี้ครับ สอบ ฟิวกลับเข้ามา ตอนนี้แผนกผู้สอบ เยอะแยะ แล้วตอนนี้ ก็มัดแล้วก็เรียงราย มาเด้อสีเข่าพี่น้อง